ผม กราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องว่าผมให้อภัยทุกคนแล้ว วันที่ผมกลับมาจากโรงพยาบาลหลังจากอยู่โรงพยาบาลได้7 วัน มาที่นี่สิ่งแรกที่ผมทำคือผมเข้าไปที่ห้องพระซึ่งผมกราบพระเป็นประจำและปฏิบัติธรรมเป็นประจำผมจุดธูป5 ดอกแล้วผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า วันนี้ผมจะ สวดคาถาเมตตาปริต คือคาถาเมตตา ใหญ่ของพระพุทธเจ้า และผมขออุทิศส่วนกุศลในการสวดคาถาเมตตาปริตนี้ ให้กับคนที่ยิงผม ให้กับคนที่วางแผนฆ่าผม ให้กับผู้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง เสร็จแล้วผมก็ กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้และผมก็ประกาศสัจวาจาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าผมให้อภัยทุกคน นะครับเพราะเขาทำไปโดยที่เขาไม่รู้ คนที่รับคำสั่งรับคำสั่งไปโดยอาจจะรับค่าจ้างมา หรือว่า ถูกสั่งให้ทำเพราะเป็นลูกน้อง และคนที่ทำก็มีอวิชชาอยู่มีมิจฉาทิฏฐิไม่ทราบว่าที่ตัวเองทำไปนั้นผิด เพราะว่าสิ่งที่พวกผมสู้พันธมิตรสู้นั้นคือสู้เพื่อให้ชาติบ้านเมืองมันอยู่รอด ชาติบ้านเมืองวันนี้มันไม่มีทิศทางที่อยู่รอดเลยหากการเมืองยังคงดำเนินการต่อไปแบบนี้อีก การคอร์รัปชัน การมองประเทศไทยเป็นสมบัติผลัดกันชม แล้วการคอร์รัปชันทุกจุดเพียงเพื่อที่จะหาเงินมาแล้วซื้อเสียงกลับเข้ามามีอำนาจนั้น มันต้องยุติได้แล้วในยุคนี้ เพราะถ้ามายุติในยุคนี้แล้วสังคมไทยจะล่มสลาย จะล่มและพังทลายไปอย่างที่ไม่มีทางรอดเลยสังคมล่มสลายศีลธรรมหมดสิ้นไป คุณธรรมจริยธรรมไม่มีทุกคนมุ่งหาแต่เงินทองทุกคนมุ่งหาแต่ผลประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้โกรธ เคืองหรือว่าอาฆาตแค้นใครทั้งสิ้น ส่วน ศรัทธาและความมุ่งมั่นของผมนั้นยังเหมือนเดิมการที่ผมถูกลอบสังหารครั้งนี้ยิ่งทำให้ผม มีความรู้สึกว่าผมจะต้องทุ่มเทชีวิต และผมก็ตั้งสัจจะอธิษฐานกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เมื่อผมรอดตายครั้งนี้แล้วผมถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มอบภารกิจให้ผมต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อทำหน้าที่ ที่จะสร้างสังคมไทยให้ดีขึ้นในทุกรูปทุกแบบ ผมทำให้ผมมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมและแกนนำพันธมิตรอีกทั้ง4ท่านได้ร่วมกันทำมาตั้งแต่ปี 2549 นั้น เป็นสิ่งที่ทำอย่างถูกต้องไม่ผิด เพราะหากทำผิดหรือไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราคงอยู่ไม่ได้นานถึงขนาดนี้ นะครับและที่สำคัญคือเราก็คงจะไม่มีประชาชนของเราเป็นล้านล้านคน เป็น10 ล้านคนที่เห็นด้วยกับเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็มี คำถามเพียงแค่นี้คำตอบเพียงแค่นี้แล้วผมจะขอ อนุญาตท่านให้ท่านถามคำถามผมนะครับขออย่า ว่าผมจำกัดเลยนะครับเพราะว่า อยู่นานแล้วมันเหนื่อยแล้วมันเวียนหัวนะครับผมขอสักไม่เกิน6คำถามแล้วกันนะครับเชิญครับใครจะถามเชิญเลยครับให้บอกด้วยนะฮะมาจากหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนที่ไหนครับ
คุณอัศนีนะคะ ที่คุณสนธิพูดว่าภายในเดือนพฤษภาตำรวจจะมีผู้ต้องสงสัยออกมานะคะ แล้วก่อนหน้านี้คุณสนธิให้สัมภาษณ์ว่าท่านนายกอภิสิทธิ์อาจจะพูดอะไรบางอย่าง คือ จะ
คือความหมายก็คือว่า
มันจะมี
ผมเชื่อว่าภายในเดือนพฤษภานี้ตำรวจเขาคงจะต้องมีการแถลงข่าวมาแล้ว ว่าผลการสืบสวนสอบสวนเขาจะเป็นยังไงบ้าง ผมเชื่อว่าผลการสืบสวนสอบสวนในทางลึกนั้น หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคือพลเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ท่านคงไปรายงานให้กับท่านนายกพิสิทธิ์เป็นการส่วนตัวเพราะว่าโดยประเพณีก็ควรจะเป็นเช่นนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ท่านนายกพิสิทธิ์ ท่านต้องพิจารณาว่าเมื่อข่าวชิ้นนี้ออกไปสู่สาธารณะแล้วท่านจะตอบสังคมไทยอย่างไรตรงนั้นต่างหากครับในความหมายของผมครับ
ณัฐพงศ์อยู่ช่อง 7คุณสนธิประเมินว่าการที่หน่วยงานด้านความมั่นคงไม่ให้ความสนใจ
ครับ
กับคดีคุณสนธิเท่าที่ควรเนี่ยมองโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วก็รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของพันธมิตรที่ผ่านมาและสิ่งที่คุณสนธิถูกกระทำมันทำให้ คุณสนธิเองยังคาดหวังกับ ฝ่ายการเมืองในชุดนี้ที่จะนำไปสู่การเมืองใหม่ของพันธมิตรหรือเปล่า
ผมมองว่าการที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ได้ความสำคัญตรงนี้เนี่ย ความใจดำในตรงที่ว่า เหตุการณ์ที่ลอบสังหารแบบนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ สั่นสะเทือนขวัญในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ มันออกไปทั่วโลกเลย ออกไปทั้ง CNN นะครับออกไปทั้งหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นก็ลงนะครับผมเห็นหมด นะครับออกไปทั้ง BBC ทุกอย่าง ออกไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่อยู่ฝ่ายความมั่นคงนั้นเนี่ย โดยหลักตรรกะแล้วเนี่ย ใครจะมีปืน อาก้า ใครจะมีปืน M16 แล้วใครจะสามารถยิง M79 มาทั้งสองลูก ถ้าไม่ใช่มาจากหน่วยความมั่นคง คงไม่ใช่โจรผู้ร้ายอยู่แถวชลบุรีหรือว่ามาเฟียที่ไหนก็ตามแหละที่ทำได้ ถ้าจะเป็นมาเฟียก็ต้องเป็นมาเฟียที่มีส่วนเกี่ยวพันกับฝ่ายความมั่นคงถึงสามารถจะมีอาวุธเช่นนั้นได้ นั่นคือความหมายของผมนะครับ อันที่สองการต่อสู้ของเรานั้นเนี่ยเราต่อสู้อย่างสงบสันติอหิงสา เราหวังว่าการเมืองใหม่นั้นคงจะดีขึ้น แต่เราไม่ได้คาดคิดว่าการเมืองที่ยังเป็นอยู่ปัจจุบันนั้น จะลากต่อไปเพียงเพื่อให้ชีวิตรัฐบาลนั้นอยู่ได้นานขึ้น นะครับ ถ้าจะเป็นในกรณีนี้เราจะเสียใจมากซึ่งตรงนี้ประเดี๋ยว คุณช่วยถามแกนนำพันธมิตรละกันเพราะเขามีคำตอบให้อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกนนำพันธมิตรละกันเพราะเขามีคำตอบให้อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวฮะโอเคเชิญฮะ
ครับคุณที่มองว่าจากเหตุการณ์จากทีวีไทยครับ
จากไหนฮะ ครับ
คุณที่มองว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกับการเกิดกลุ่มขั้วอำนาจทางการเมืองใหม่ขึ้นมาไหมครับ
คือผมเป็นคนแรกที่เสนอทฤษฎีว่าการเมืองใหม่ขั้วอำนาจใหม่นั้นกำลังก้าวเข้ามา สู่ ในวงการเมืองก็คือว่าผมมองว่า การเมืองโดยรวมนั้นเนี่ย สมัยก่อนเราสู้กับคุณทักษิณ เราสู้กับกลุ่มเสื้อแดง วันนี้พิสูจน์ชัดแล้วว่า กลุ่มเสื้อแดงอ่อนแรงไปแล้ว และการปราบปรามกลุ่มเสื้อแดงนั้นปราบปรามได้ง่าย ถ้าเขาจะปราบปราม นะครับ นี่แค่ออกหมายจับ เพียง 2-3 เจ้า ทั้งที่ควรจะออกหมายจับมานานแล้ว นะฮะก็เลยทำให้กลุ่มเสื้อแดงเนี่ยชะลอตัวเอง ไม่กล้าออกมาแม้กระทั่งการขึ้นเวทีคราวสุดท้ายเนี่ยที่ผู้ที่ออกหมายจับรับการตัวไปแล้วถูกตำรวจกำหนดว่าห้ามก่อความวุ่นวายไม่งั้นเราจะถอนประกัน ก็ทำให้เขาไม่กล้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มเสื้อแดงนั้น 70% เป็นกลุ่มถูกจัดตั้งมา เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อถูกจัดตั้งมาแล้วเนี่ยอุดมการณ์ในกลุ่มเสื้อแดง ต่อสู้ที่ไม่ยาก แต่การต่อสู้กับกลุ่มที่มีอุดมการณ์อย่างเช่นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งมีปัญญา แล้วผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นความตายมานาน 7 ตุลาคม ตลอดจนถูกยิงถล่มที่ทำเนียบหลายๆอย่างนั้นมันหล่อหลอมให้เกิดความแข็งแกร่งแล้วทำให้คนซึ่งสู้ต่อไปนั้นมีความมั่นใจ ว่าการสู้นั้นเป็นการสู้ที่ไม่ผิด เป็นการสู้ที่ไม่ผิดเพราะฉะนั้นแล้วคนพวกนี้ เป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่มากสำหรับใครก็ตามที่อยากจะแทรกเข้ามาในช่องสุญญากาศ ที่กลุ่มคนเสื้อแดงและคุณทักษิณเริ่มอ่อนแรงไป ทีนี้การแทรกเข้ามาในสุญญากาศตรงนี้เนี่ย เป็นการแทรก เพื่ออะไร ถ้าเป็นการแทรกเพื่อที่จะพัฒนาเข้าไปสู่การเมืองใหม่ ผมเชื่อว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะไม่ขัดขวางและพร้อมจะให้การสนับสนุน แต่การแทรกเข้าไปครั้งนี้ก็กลับเข้าไปสู่จุดเดิมคือการแทรกแบบสมบัติผลัดกันชม เหมือนกับยุคคมช.เมื่อยึดอำนาจพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้แล้วคมช.และคุณสุริยุทธ์จุลานนท์ก็มองไปว่า อำนาจอยู่ในมือเขาแล้ว คุณทักษิณไม่สามารถจะทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิรูปการเมืองในยุคคมช.หรือว่าการดำเนินคดีต่างๆที่เกี่ยวคุณทักษิณนั้นเขาก็ใส่เกียร์ว่างหมด นะครับนี่คือลักษณะการมองคล้ายๆกัน นะฮะเป็นเพียงแต่คราวนั้นเขาใช้อำนาจการปฏิวัติรัฐประหารเข้ามาแต่คราวนี้เขาจะใช้ช่องว่างสุญญากาศที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาแทนที่นะครับ โอเคนะครับ
What do you think was behind the US assassination attempt and what's their motivation? And also, would this bring the PAD back to the streets?
Let me answer your last question first. This will not bring the PAD back on the street. Not yet. Secondly, to summarize.